เกิดกระแสดราม่าระอุในโลกออนไลน์ เมื่อหญิงรายหนึ่งเดินเรื่องผ่านมูลนิธิชื่อดัง ขอรับสิทธิเลี้ยงดูบุตรแต่เพียงผู้เดียว โดยให้เหตุผลว่าพ่อของเด็กเป็นบุคคลอันตราย และไม่เหมาะสมในการเข้าใกล้ลูก อย่างไรก็ตาม เรื่องราวกลับเริ่มส่อเค้าไม่ตรงตามคำกล่าวอ้าง เมื่อมีข้อมูลอีกด้านเผยว่า ฝ่ายชายซึ่งถูกกล่าวหานั้นไม่ได้มีพฤติกรรมรุนแรงหรือเป็นภัยอย่างที่ถูกกล่าวอ้าง ตรงกันข้ามกลับเป็นฝ่ายหญิงเองที่เคยมีประวัตินอกใจคู่ครอง และพยายามตัดความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับพ่อมาโดยตลอด มีรายงานว่าฝ่ายหญิงยังคงแสดงพฤติกรรมพยายามควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของเด็ก และมีบุคคลใกล้ชิดแอบอ้างว่า หญิงรายนี้มีความสัมพันธ์ใหม่อย่างลับๆ ขณะที่ยังอยู่ในขั้นตอนการร้องขอสิทธิเลี้ยงดูลูก เมื่อเรื่องถูกเปิดเผยในวงกว้าง ชาวเน็ตจำนวนมาก ต่างวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามถึงความจริงใจในการกระทำ พร้อมทั้งแสดงความเป็นห่วงต่อเด็ก ที่อาจต้องกลายเป็นเหยื่อของความขัดแย้งระหว่างพ่อแม่ ในขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่ามูลนิธิที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการหรือให้ความช่วยเหลือในแนวทางใดต่อไป แต่หลายฝ่ายกำลังจับตามองว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นเช่นไร และใครกันแน่ที่ควรได้รับสิทธิในการดูแลบุตรอย่างแท้จริง เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่การแย่งสิทธิเลี้ยงดูลูกธรรมดา แต่คือบทพิสูจน์ของความจริงที่กำลังรอวันเปิดเผย ใครกันแน่ที่หวังดี ใครกันแน่ที่แค่ต้องการควบคุม สุดท้ายแล้ว ลูกไม่ใช่ของเล่นให้ใครใช้ฟาดฟัน เพื่อเอาชนะกันในสนามอารมณ์ ขอบคุณแฟนข่าวทุกคนที่ติดตาม ถ้าชอบความจริงที่ไม่เคลือบน้ำตาล ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่ในดราม่าหน้าของจริงไม่จกตา